สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเสือบุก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  ตอนนี้ครับเราอยู่กันที่ถนนเฉลิมพระเกียรติรเก้าครับผมระหว่างซอย เจ็ดสิบเจ็ด กับ เจ็ดสิบเก้า มากันที่โกดังเจแปนรียูส ข้างในจะมีอะไรบ้าง ตามผมไปกันได้เลยครับ ตอนนี้ครับเรามาอยู่กับเจ้าของร้านนะครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พี่ณครับ
อ๋อ พี่นัทเป็นเจ้าของโกดังแห่งนี้เลยเหรอครับ
ครับผมครับ
เปิดมานานแค่ไหนครับ
เปิดมาประมาณ หก ปีแล้วฮะ
ที่นี่เป็นที่แรกเปล่าพี่
ที่แรกครับ คือตอนนี้เรามีอยู่ สาม สาขานะฮะ ที่นี่สาขาที่หนึ่งจะใหญ่ที่สุด
ที่นี่เน้นขายเกี่ยวกับอะไรบ้างครับพี่
มีสินค้าทุกอย่างเลยฮะ อันดับหนึ่งของที่นี่จะเป็นของเล่นฮะ
ของเล่น
ครับ ของเล่นแล้วก็ของใช้ มาจากญี่ปุ่นครับ
อ๋อ มาจากญี่ปุ่น
ครับ
อืม
<chuckles>
แสดงว่าพี่ก็ต้องมีของมือสองที่มัน
ไว้สำหรับผู้ชายใช้กัน
ใช่ไหม
อ๋อ ไม่
เอาไม่มีเหรอ
ไม่มีครับไม่มี
นึกว่ารับมา
<laughs>
โอ้โหพี่ ตอนนี้เรามาอยู่ที่กองเซรามิกขนาดใหญ่
ครับ
ผมกลัวว่าจะล้มไปแล้วมันจะแตกเลย
อ๋อ
โอ้โห
<laughs> ไม่แตก
เอาไปว่าเดี๋ยวคุยเรื่องกล้องวงจรปิดกันดีกว่าพี่
ครับ
ตอนแรกเนี่ยพี่ทำไมถึงอยากติดตั้งกล้องวงจรปิด
คือที่นี่จะเป็นโกดังค่อนข้างใหญ่แล้วลูกค้าจะเยอะ เยอะแล้วเสร็จแล้วเราจะดูแลไม่ทั่วถึงพนักงานเรา คือลูกค้าจะมีขโมยของมั่ง ทำของเสียหายมั่งครับผม
อ๋อแล้วแล้วทำไมต้องเป็นของช่างเสือพี่
คืออย่างของพี่เสือที่เราเลือกเพราะว่าอันดับแรกเลยคือผมมั่นใจในแบรนด์ของพี่เสือฮะ
อืม
เปิดโทรศัพท์เจอพี่เสือก็เอาเลยครับ
Okay.
โทรเลยครับ
แล้วติดมานานแค่ไหนอะพี่
ก็ติดมาประมาณเกือบๆจะสองปีแล้ว
เป็นไงบ้างตอนที่พี่โทรมา service เขาเป็นไงบ้างพี่
ก็เขาจะนัด นัดวันเข้ามาติด เขาจะมา มาแล้วก็ติดโอเคครับ คือจะแนะนำมุมให้เราอะฮะว่าเออติดอย่างนี้ดีกว่าพี่มันจะเออเห็นชัด
อืม ติดตั้งไวไหม
ไวครับไว <chuckles>
แล้วเป็นไงบ้างพี่ความประทับใจ
ชัดมากเลยของพี่เสือฮะ
หลังจากที่พี่ติดตั้งกล้องไปเนี่ยมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างไหมพี่
ก็จะมีลูกค้าขโมย ขโมยของ
หายไปเยอะไหมพี่
ก็เยอะ ยิ่งถ้าเป็นสินค้าแต่งบ้านอะ อีกเคสหนึ่งคือเมื่อวานที่เราเปิดโกดังเนี่ย คนจะวิ่งก็มันคนจะเยอะ มีลูกค้าไปโดนไปเดินชนแล้วแบบแตก แต่ว่าลูกน้องเราก็บอกว่า เออ เขาทำแตกแต่ว่าเขาก็ไม่ยอมรับ เราก็เปิดกล้องดูย้อนหลัง เออ เราก็เห็น
พี่นะครับ แล้วทั้งหมดที่พี่ให้มาติดตั้งเนี่ยมีทั้งหมดกี่ตัวครับ
ติดของพี่เสือสี่ตัวฮะ
จุดตรงไหนบ้างพี่
ก็จะมีทางเข้าประตูหน้า หน้าร้านแล้วก็ตรงที่จุดสำคัญเลยคือตรงของแต่งบ้าน
เข้าหน้าร้าน
แล้วก็จะมีประตูทางเข้าร้าน
หน้าตรงทางเข้าตรงนี้
ครับ
อ่า
แล้วก็จะมีทางเข้ารถเข้ามา เพราะมันเคยมีขโมยอยู่ด้านหน้านี่มาก่อนนะ ตอนนั้นเรายังไม่ได้ติดกล้อง
อืม
ติดแล้วเราเน้นของพี่เสือ outdoor เพราะว่าจะชัดมากเลยกลางคืนหรือว่ากลางวันเนี่ย ซูมเห็นทะเบียนหมดเลยฮะเห็นว่ารถเข้าออกเห็นหมดเลยฮะ
แล้วแล้วอีกตรงนึงก็ตรงลานจอดรถใช่ไหม
แล้วอีกจุดหนึ่งคือตรงลานจอดรถเพราะว่าเคยมีปัญหารถลูกค้าเขา
เสียกัน
เขาเฉี่ยวกันแล้วไม่รู้ว่าใครผิดใครรถใครมาทำอะไรเงี้ยอย่างเขาซื้อของเสร็จก็กลับไปเห็นรอยรถเขาเงี้ย
เฉี่ยวกัน แล้ว อ๋อแต่ก็คือชัด
ก็เลยต้องติดเห็นชัดครับชัด
อยู่ในมุมที่แบบเห็นครบทุกคันใช่ไหมพี่
ครบครับ
อืมโอเคครับ พี่นะพี่นะพี่นะ
ครับมีอะไรครับ
มีผมมีเรื่องให้พี่ช่วยพี่
มีอะไรครับ
พอดีกระเป๋าตังค์ผมหายไปพี่
อ๋อไม่ต้องกลัวครับเดี๋ยวผมดูกล้องย้อนหลังพี่เสือให้นะครับ
โอเคครับรบกวนหน่อยพี่
อ่าเจอแล้วครับอยู่อยู่ตรงนี้ฮะ
อ๋อ
Okay.
อ๋อตรงนี้นี่เอง
ครับผม
โอ้โหหายไปเมื่อไม่นานนี้เองไอ้ขอบคุณมากครับพี่นะช่วยได้เยอะเลยพี่โอเคครับงั้นเดี๋ยวผมต้องรีบไปดูนะครับแต่ก่อนอันนี้ผมขอลาผมพี่น้าก่อนนะครับ
ครับ ครับ
ครับพี่น้าสวัสดีครับสวัสดีครับผมบ๊ายบาย
สวัสดีครับ
เจอแล้วเว้ย สำหรับเกมในวันนี้ขอถามว่ากล้องวงจรปิดช่างเสือติดตั้งที่โกดังแห่งนี้มีทั้งหมดกี่ตัวใครที่ตอบถูกลุ้นรับไปเลยกล้องติดหน้ารถยนต์มูลค่า หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทหมดเขตเล่นเกมถึง สามสิบ กันยายนนี้แล้วอย่าลืมกดติดตามเพจช่างเสือเทพแห่งเครื่องใช้ไฟฟ้าด้วยนะครับ
ช่างเสือเราคือเทพแห่งเครื่องใช้ไฟฟ้า ผู้เนรมิตทั้งความปลอดภัยและเทคโนโลยีเครื่องใช้ไฟฟ้าให้ชีวิตประจำวันของคุณสะดวกสบายและฟินเฟอร์